โอ้มีใครบ้างนะเนี่ย จอดตรงไหนเนี่ยจอดตรงนี้ก่อนใช่ไหม
จอดเลยเนี่ยจะเรียงอะไรจอดอะไรตามสบายเลย
อ๋อโอเค
ตามอัธยาศัยเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออโค้งนั้นล่ะ
เอ้า แป๊บ400ครับ
Z400
เวฟครับเวฟ
เวฟ
มาสั้นเวฟ
เวฟ
อันนี้ช่องเลซ่าเลซิ่งหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับ
พี่เลหรือเปล่าเนี่ย
FC ครับ FC
ก็ขอกราบสวัสดีกันอีกครั้งนะผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยอ้ายแบงค์ สตอรี่นะครับ โอ้รถเยอะ เดี๋ยวเราก็ไปถ่ายรูปกัน ตอนเย็นนะครับผมรถเยอะเช่นเคย ส่วนใครที่เข้ามานะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายแบงค์ สตอรี่นะครับผมกดติดตามสั่นกระดิ่ง ไว้เพื่อแจ้งเตือนนะครับผมจะได้ดูคลิปกัน ทุกคลิปนะครับผมเวลาผมลงคลิปอย่างเงี้ยจะมีแจ้งเตือนให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ150 Subscribe แล้วผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามช่องอ้ายแบงค์ สตอรี่นะครับ ขอบคุณจากใจจริงนะครับผมแฟนคลับทุกคน FC ทุกคน ถ้าไม่มี FC ก็ มี <laughs>
อ๋อ
ถ้าไม่มี FC ก็ไม่มีอ้ายแบงค์ สตอรี่นะครับ ไม่มีอ้ายแบงค์ สตอรี่วันนี้นะครับ
อ๋อ
ถ้า FC ไม่เยอะอ้ายแบงค์ สตอรี่คง ไม่ทำช่องแล้วนะ <laughs> ก็เริ่มทยอยเข้ามากด sub ก็ขอขอบคุณจากใจจริงนะผมขอบคุณเป็นอย่างมาก มาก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 เกิน คำจะบรรยายเกิน ว่า ไม่รู้ว่าจะหาอะไรมาเทียบดีนะครับสำหรับคำขอบคุณจาก FC อันนะ โอ้ รถติดมากเลยครับ ติดมากเลยครับน้องๆวันนี้เดี๋ยวไปเก็บภาพสวยๆมาให้ดูกันนะครับโอ้โทษนะครับ เฮ้ย โอ้คือขี่ยังสิวะ ตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย 6:30 <laughs> ทำไมมัน ไอ้นี่จังว่า 6:30แล้ว นี่เขาบอกว่าน้องเขาบอกว่านัดกันอยู่อ๋อนู่นไง นัดกันอยู่แถวนี้ เดี๋ยวลองไปดูว่า มีใครบ้างครับเนี่ย โอ้มีใครบ้างนะเนี่ย แก๊งไหนบ้างเนี่ย ดีครับสวัสดีครับ แก๊งไหนครับเนี่ย
ครับผม
แก๊งไหนครับเนี่ย
แก๊งไหนไม่รู้เหมือนกันครับเพิ่งมาเจอกันเมื่อกี้เพิ่งเจอกัน
แก๊งไหน <laughs> โอเคโอเค อันนี้คือยังไงให้พี่จอดตรงไหนเนี่ยจอดตรงนี้ก่อนใช่ไหม
จอดเลยเนี่ยจะเรียงอะไรจอดอะไรตามสบายเลย
อ๋อโอเค
ตามอัธยาศัยเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เข้าตรงไหนเนี่ย ตรงนู้นใช่ไหม
ระวังพวกเศษแก้ว
อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม ฮะ นักเก็ตเออ มาช้านิดนึง <laughs> ติดลูกค้าอยู่มาช้านิดนึง ครับสวัสดีครับ
I know why they hating on me, so I switch spots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. I've been ballin' since a youngin', so I take shots. She just wanna fuck me cause she know I get guap. I hit the jackpot, and you a mascot. I want big rocks on my wristwatch. I know why they hating on me, so I switch plots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop. Hold the wrist, I had to get the bag. Ice on my wrist. Diamonds move a lag. Never switching position, that's where money be in my bag. Gotta thank God for all the shit that I got, I never had. Now that I'm in it, I got a ball. Roll the wrist.
ใช่
อ๋อไอ้เหี้ยโค้งนั้นกูยังไม่กล้าเล่นเลยสัตว์
นั่นน่ะโค้งสะพานอ่ะโค้งสะพานเออโค้งนั้นอ่ะเอ๊ะ
เอ้า
ปิดมา100 ปิดมา100 100เลยเหรอ ใช่ปิดมา100
อันนี้ขับอะไรครับเนี่ย
แค่400ครับ
Z400
ไม่แค่ 4,000
ใช่พี่ 400พออย่า 4,000เลย
4,000 สุวรรณภูมิตามเขาไม่ทันเลยคันเนี้ย
กลุ่มเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยสติกเกอร์อะไรเนี่ย
กลุ่มอันนี้เป็นกลุ่มของที่ผมไปเป็นเหมือนแบบเป็นพวกเขาเรียกไงเป็น
เป็น member
อยู่มาด้วยกันตั้งแต่แรกอะ
เป็น member
ไม่ใช่ครับ member
member
member แล้วก็อัปเกรด
อ๋อ
เป็นพรีเมียมเลยครับทีนี้ แบบเข้ามานี่ไม่ต้องชี้เลยว่าเอาตัวไหนเขาล็อกตัวไว้ให้เลย แล้วก็จะมีกลุ่มสองล้อพาเพลิน
อ๋อ
ของเอสน้ำน่าจะ
อ๋อ อืม
โซนแถวๆพัฒนาการเขารู้จักกันอยู่
นี่อันนี้นินจา400
เวฟครับเวฟ
เวฟ
มาสั้นเวฟ
เวฟ
อันนี้
แปลง fairing ครับ
มันเป็นสี่สูบเรียงไหมหรือว่า
สองสูบสองสูบสองสูบครับ
สองใช่ไหม ที่เรียกว่าสี่สูบไม่แม่นโทษที
อ้าวไม่ใช่ ZX4 แล้วที่ กำลัง
อืม
เอสเอ็กสี่มาอาร์มึงคันเนี้ยบอกเลยเฮียม้าคนละตัวเลยแบบ แม่งม้าคนละโลกเลย
ZX4
เขาว่าเท่าไหร่นะเปิดตัวในนั้นเท่าไหร่นะในเฟซเท่าไหร่
พี่ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันไอโฟนพี่ยังไม่เคยเล่นกล้องเลย
เดี๋ยว
60กว่าตัว
อันนี้รุ่นอะไรนะ
บาท
ถ่ายไว้
อันนี้รุ่นอะไรนะเนี่ย
ครับ
รุ่นอะไรนะเนี่ย
บ้า60กว่าตัว
ฮะ
ไม่ทราบเหมือนกันพี่
ไม่ทราบเหมือนกันรุ่นอะไรนะพี่ยามาฮ่าอะไรนะเนี่ย
ยามาฮ่าไอ้นี่ปะ ไอ้เหี้ยสายตา
XJR สักอย่างป่ะ
เหรอ
เดี๋ยวรอตามพี่ฟุกไปก่อน
ใช่ป่ะพี่ฟุก พี่ฟุกใช่ป่ะ XJR ป่ะดู
XSR
XSR
XSR เท่าไหร่นะ XSR เท่าไหร่
155
900โอ้เครื่อง900นี่น่าเสียงมันโหด
อ๋อที่พี่ เนี่ยอันนี้คือธรรมดา
โอ้
เขาชอบทักเป็น155
ได้อยู่นะ
โอ้
สั้น
เนี่ยพี่มันเปิด
ข้ออย่างโล่ง ตรงนี้โอ้
พี่ลองจับท่อเปล่าพี่
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่ร้อน
ไม่ใช่มือพี่ไงพี่อยากบอกว่า
จับคอจับคอจับคอ
เขาพี่เล่นแต่ไอ้นี่ไงกล้องไอจีไง
กล้อง IG
ปลายไม่ร้อนกล้องไอจีพอเราพูดกับไอโฟน
ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ มืดแล้ว ใกล้จะกลับกันแล้ว นี่น้องคอปฮานามิ เพิ่งมา <laughs> อันนี้ช่องเลซ่าเลซิ่งหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับ
พี่เลหรือเปล่านะ
FC ครับ FC
FC พี่เลนะอันนี้ซื้อจากพี่เลเลยครับเนี่ยหรือว่าโอ้สั่งซื้อจากพี่เลเลย
ครับผม
นี่คือแฟนคลับพี่เลตัวจริงนะครับไอ้ยอด
กล้องสวยกล้องสวย
นี่ก็ตอน เย็นๆใช่ไหมกี่โมงแล้วเนี่ย
ชิวๆ6 โมงจะทุ่ม
6 โมงจะทุ่มแล้วเหรอโอ้โห
6:56ครับ
อืม
จะทุ่มจริงๆอะ จะทุ่มจริง แบบทุ่มลงอะนะพี่
ไปก่อนไปก่อนวัยรุ่น <laughs> ครับผม ไปก่อนไปก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคนะครับผมถ้าใครชอบชุดนี้คลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายแบงค์ สตอรี่นะครับผมวันนี้ก็ เอาภาพสวยๆเท่ๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับผม ยังไงก็ไปติดตามในเพจ Facebook ได้นะครับผมพิมพ์ไปว่าอ้ายแบงค์ สตอรี่นะครับหรือว่าใน YouTube ก็ชื่อเดียวกันอ้ายแบงค์ สตอรี่เหมือนกันนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ